เพราะปัญหาบ้านเราปัญหาแรกเนี่ยนะ มันเป็นปัญหาที่ขัดแย้งกันทางการเมืองอย่างรุนแรงเนี่ย มันเป็นปัญหาต้องเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ก็คือปัญหาหลักนะครับ หลักการปกครองนั่นเอง ไอ้ส่วนไอ้สวสสมันเป็นส่วนของสภา เขาเรียกว่ารูปการปกครองนะครับ เราไปยุ่งกับรูปการปกครองทำไม ในเมื่อหลักการปกครองมันยังแก้ไม่ได้ แล้วไปแก้รูปปกครอง มันก็แก้อะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเดินตามเกมที่ไอ้พวกนักการเมืองก็เล่นกันเนี่ย มันไม่ถูกหลักครับ เพราะปัญหาความขัดแย้งในบ้านเราปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยปัญหาต้องสร้างเดไตครับ ไม่ใช่ไปสร้างไอ้รัฐสภา <laughs> เพราะว่าไอ้การปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ มันจะมีองค์ประกอบอยู่สองด้าน ด้านหนึ่งก็คือหลักการปกครองนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือรูปการปกครอง ไอ้การปกครองเนี่ยมัน ไอ้หลักการปกครองกับรูปการปกครองเนี่ยมันต้องเป็น เอกภาพกันนะครับ ขาดด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ การปกครองชนิดนั้นก็จะไม่เกิด ตอนนี้บ้านเราเนี่ย หลักการปกครองก็มี ห้าหลักด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน เราจะเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยก็ได้นะครับ พูดได้สองด้าน ด้านหนึ่งก็คืออำนาจอธิปไตยของปวงชน คืออำนาจเราต้องเป็นของประชาชนนะครับ เป็นของใครไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นของประชาชนก็เรียกว่าระบอบประชาธิปไตย ถ้ามันไม่ใช่ของประชาชนเช่นเป็นของทหารบ้าง เป็นของไอ้สมบูรณาญาสิทธิราชบ้าง เป็นของฟาสซิสต์หรือว่าไอ้ในทุนผูกขาดบ้างนะหรือเป็นของระบอบเผด็จการรัฐสภา ซึ่งคือนักการเมืองและกลุ่มในทุนที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยบ้างเนี่ย ถ้าอำนาจอธิปไตยเป็น ไอ้พวกนี้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยหรือว่ามาบริหารประเทศนะนี่นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นของประชาชนมันก็เป็นระบอบเผด็จการ เพราะนั้นหลักการปกครองอันแรกก็คืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน ถ้าไม่ได้เป็นของประชาชนเรียกว่าระบอบเผด็จการทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็คือระบอบเผด็จการ ระบอบฟาสซิสต์ก็เผด็จการ ระบอบ คอมมิวนิสต์ก็เผด็จการ ระบอบ เผด็จทหารยึดอำนาจมา แล้วก็อำนาจก็เป็นของทหารแล้วก็เผด็จการ หรือว่ากลุ่มทุนผูกขาดที่มาเป็นพรรคการเมือง แล้วก็ใช้รัฐสภาเป็นเครื่องมือ หาประโยชน์กันทุกวันนี้ไอ้นี่มันก็คืออำนาจเป็นของกลุ่มทุนผูกขาดหรือคนของคนส่วนน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นปัญหาแรกเนี่ยหลักการปกครองก็คือระบอบอันที่สองก็เสรีภาพบริบูรณ์อันที่สามก็ความเสมอภาคอันที่สี่ก็หลักนิติธรรม อันที่ห้าก็คือการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการปกครองจะ โดยหลักๆก็จะมี5ประการ ไอ้ส่วนรูปการปกครองนะฮะก็คือระบบรัฐสภาระบบรัฐดีระบบกึ่งประธานาธิบดี ระบบรัฐสภาก็อังกฤษสร้างขึ้นระบบรัฐดีก็ อเมริกาสร้างขึ้นมาส่วนระบบกึ่งรัฐดีก็ฝรั่งเศสสร้างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรูปการปกครองเราจะใช้อันไหนจะสอดคล้องกับของเราเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ไอ้ส่วนไอ้วุฒิสมาชิกมาจากเลือกตั้งมันเป็นเรื่องของรูปการปกครองไม่ใช่หลัก เพราะฉะนั้นปัญหาบ้านเราเนี่ยคือปัญหาหลักการปกครองนะครับแต่ว่าเขาหลีกเลี่ยงที่จะเอาอำนาจอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสภาสูงซึ่งเป็นวุฒิสมาชิก นักการเมืองเนี่ยเขายึดสภาล่างไว้หมดแล้วพระเจ้าอาวุธถ้าวุฒิสมาชิกมาจากเลือกตั้งก็คือสภาสูงเขาก็จะยึดไปหมดนะครับถ้าเลือกตั้งอะไรในทุนยึดหมดนะครับอำนาจอธิปไตยที่มันเป็นเผด็จการอยู่แล้วมันก็จะเผด็จการหนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาจึงไม่ใช่ อยู่ที่เลือกตั้ง หรือไม่เลือกตั้งปัญหาอยู่ที่บ้านเมืองเราไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเป็นเผด็จการนะครับ แต่ว่าเราจะยกประเด็นนี้มาคุยกันก็ได้มันไม่เป็นปัญหาหรอกว่าวุฒิสมาชิก ควรจะมาอย่างไร แต่จริงๆแล้วเราต้อง คือไอ้เรื่องหลักพวกนี้นะฮะบ้านเมืองเราต้องเป็นประชาธิปไตยซะก่อน แล้วเราถึงจะมาค้นกันว่า เราควรจะปรับ ความสมดุลให้มันเกิดได้อย่างไง วุฒิสมาชิกควรจะมีอำนาจแค่ไหนจำนวนแค่ไหน ส่วนสสควรจะมีอำนาจแค่ไหนจำนวนแค่ไหนหรือเราจะควรมีสภาเดียวหรือสองสภาซึ่งยังมีปัญหาเยอะแยะนะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องสร้างใจให้เสร็จก่อนแล้วเรื่องนี้จึงจะมาพิจารณากัน นะครับแต่ถ้ามาพิจารณาเรื่องนี้ก่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง ไม่ถูกต้องแหละครับมันเป็นเรื่องที่เขาหวังประโยชน์ หวังที่จะได้ประโยชน์จาก การเลือกตั้งที่จะรวบทั้งสภาสูง สภาล่าง มาเป็นของนักการเมืองทั้งหมดนะครับ เห็นหนังสือพิมพ์ก็พูดว่าอะไร มันเป็นสภาผัวสภาเมียอะไรมันก็พูด พอเข้าเขาแหละครับก็พอจะฟังได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็คือพวกเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกเนี่ย ถ้าเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วนะเลือกตั้งได้นะครับแต่ถ้าว่าบ้านเรายังเป็นเผด็จการนะอย่าไปเลือกตั้งเด็ดขาดเลยครับ เพราะเลือกตั้งไม่ใช่ทางออกเลือกตั้งมาก็พวกอำนาจก็ไปอยู่กันในทุนหมดเลยครับ เพราะคนที่จะมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งคนที่จะมีสิทธิ์มีพรรคการเมืองก็คือพวกนายทุนทั้งนั้นประชาชนก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันจึงต้องมองอีกกันอีกหลายด้านหลายแง่หลายมุมเรามามองกันมุมเดียวที่ ทางรัฐบาลก็เสนอให้เลือกตั้งวุฒิสมาชิกมันก็คงจะไม่ถูกต้องนะครับ มันเป็นเรื่องหลอกประชาชนทั้งนั้นแหละ ไม่ยอมแก้ปัญหากันแล้วก็จะใช้การเลือกตั้งวุฒิสมาชิก หลายประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเขาก็เลือกตั้งได้เพราะว่า ถ้าเขาสร้างอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแล้วเขาก็เลิกพูดถึงเรื่องนี้กันสถาบันนี้ก็ยกเลิกไป แล้วก็เมื่อมีเสรีภาพแล้วสถาบันนี้ก็ยกเลิกไปมีความเสมอภาคแล้วก็ยกเลิกไป มีหลักนิติธรรมแล้วก็ยกเลิกไปมันจะเหลือสถาบันสุดท้ายสถาบันเดียวก็คือ การเลือกตั้งเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็จะพูดถึงเลือกตั้งนะวุฒิสมาชิกก็เลือกตั้งได้นะครับถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วนะแต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด ถ้ายังไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมาพูดปัญหาเนี่ยผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะ มันเป็นเรื่องโกหกประชาชนเป็นเรื่องหลอกประชาชน และโดยเฉพาะ ไอ้การเลือกตั้งเนี่ยนะครับ บ้านเราจะพยายามอธิบายกันว่า ไอ้การเลือกตั้งเนี่ยคือรัฐบาลถ้าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ก็ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย ถ้ามาจากเลือกตั้งถ้ามาจากรัฐประหารเนี่ยคือระบอบเผด็จการ เพราะนั้นนักการเมืองก็จะมองปัญหาแค่ว่าประชาธิปไตยหรือเผด็จการเขามองจากว่าเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งเท่านั้น ซึ่งการมองอย่างนี้เป็นเรื่องผิดอย่างร้ายแรงนะครับเพราะว่า ไอ้การเป็นผู้แทนประชาชนน่ะ มันอยู่ที่ ความเป็นผู้แทนครับ ก็หมายถึงว่า บ้านเราเนี่ยพูดแต่ว่าผู้แทน แต่ไม่ได้พูดถึงว่าไอ้ผู้แทนตรงคนนั้นน่ะมันมีความเป็นผู้แทนหรือเปล่า เราพูดกันได้อะไร อะไร representative นะ แต่ว่าเราไม่เคยพูดถึงความเป็นผู้แทนคือ representation นะครับ เพราะนั้นบ้านเราเนี่ยมีแต่ผู้แทนแต่ไม่มีความเป็นผู้แทนนะครับ ฉะนั้นไอ้ความเป็นผู้แทนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกตั้งมันอยู่ที่คุณสมบัติของคนถ้าคนที่มีความ อะไรมีจิตใจที่รักความเป็นธรรมต้องการให้ประชาชนได้ประโยชน์ เข้ามาเป็นผู้แทนโดยไม่ต้องเลือกตั้งเขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้แทนได้อยู่แล้ว ไอ้เลือกตั้งมันไม่ได้วัดความเป็นผู้แทนสักหน่อยนะครับ ไอ้การเลือกตั้งอ่ะมันดูเหมือนเป็นความชอบธรรมนะครับ แล้วเราก็คิดว่าดูเหมือนความชอบธรรมเนี่ยคือความชอบธรรม จริงๆแล้วการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ใช่ความชอบธรรมนะครับเพราะวิธีได้อำนาจเนี่ยคือการเลือกตั้งเป็นวิธีได้อำนาจวิธีหนึ่ง ในเป็นวิธีประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าวิธีได้อำนาจมาตั้งหลายวิธี แต่งตั้งก็ได้ยึดอำนาจมาก็ได้อย่างเช่นรัฐประหารนี่ก็ได้อำนาจโดยการยึดอำนาจ นี่ก็เป็นวิธีได้อำนาจวิธีหนึ่ง การเลือกตั้งก็เป็นวิธีหนึ่งการตั้งตัวเองก็เป็นวิธีหนึ่ง วิธีได้อำนาจมาจากตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเขามาอยู่ในอำนาจนั้นแล้วเขาทำประโยชน์ให้ประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้นแหละครับ แต่ถ้าเลือกตั้งมาแล้วโกงกินกันคอร์รัปชันกันมันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ <laughs> เราจะมาพูดว่าเป็นประชาธิปไตยไม่ได้เด็ดขาด เพราะประชาธิปไตยไม่ได้วัดกันที่เลือกตั้งนะครับ วัดกันที่มีแนวทางมีนโยบายที่รักษาประโยชน์ประชาชนนะครับ เพราะนั้นบ้านเราเนี่ย เราพยายามจะสอนให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเลือกตั้งคือประชาธิปไตย การเลือกตั้งเป็นวิธีการประชาธิปไตยนะครับ ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยเขาเรียกว่า democratic regime แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยเขาเรียกว่า democratic means นะครับคือวิธีการประชาธิปไตย มันคนละความหมายกันคนละเรื่องกันเอามาปนกันแล้วก็หลอกประชาชนกันไป ให้ประชาชนหลงผิดว่าการเลือกตั้งเป็นการยึดโยงกับประชาชนนะครับ อำนาจที่ประชาชนมอบให้กับผู้แทนมาเนี่ยต้องผู้แทนจึงต้องมาจากประชาชนคือมาจากเลือกตั้ง ไอ้ตรงนี้คือระบอบประชาธิปไตยนักการเมืองบ้านเราพยายามจะอธิบายอย่างนี้นะครับ โดยที่เขาเข้าใจเขาพูดอธิบายว่า ผู้แทนเนี่ยมาจากประชาชนเพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยก็ต้องมาจากประชาชน เอาจริงๆไม่ใช่ครับ ประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยคือประชาชนก็เป็นเจ้าของอำนาจ นะครับไอ้ผู้แทนเนี่ยมันไม่มันอะไรมันไม่ใช่ตัวเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นอำนาจยังอยู่เลือกตั้งมาแล้วอำนาจก็ยังอยู่ประชาชนเสมอนะครับ ผมเคยยกตัวอย่างมาหลายๆครั้งว่า สมมติว่า เราแต่งตั้งทนายความนะครับเป็นผู้แทนของเราไปต่อสู้คดีในศาลอย่างเงี้ย ทั้งโจทก์และก็จำเลยก็ต้องมีผู้แทนเพราะว่าไม่ต่างคนต่างไม่รู้กฎหมายไม่รู้จะสู้กันยังไงในศาลก็ต้องจ้างทนายความมาเป็นผู้แทนเรา ให้ทนายความน่ะ ไปต่อสู้กันในศาลได้เพราะทนายความก็มีความรู้เรื่องกฎหมายนะฮะไอ้ประชาชนทั่วไปไม่มีความรู้นี่จึงต้องมีผู้แทนเนี่ย เพราะนั้นผู้แทนเนี่ยทนายความเนี่ยก็ต้องรักษาประโยชน์ของโจทก์และจำเลยนะครับ สมมติว่าเราให้ทนายความไปต่อสู้ เรื่องที่ดินที่มีข้อพิพาทกัน10 ไร่ ทนายก็ต้องไปต่อสู้ในศาลเอาที่ดิน10 ไร่มาให้เรา ไอ้สิ่งที่เราจ้างทนายก็ไปเนี่ยก็กินค่าจ้างไป แต่ว่าพอไอ้ทนายไปต่อสู้ในศาลแล้วได้ที่ดิน10 ไร่มาไม่ใช่ทนายเอาไปนะครับเอาไปไม่ได้มันเป็นของโจทก์และของจำเลย ถ้าทนายไม่ซื่อสัตย์ต่อโจทก์และจำเลยเมื่อไหร่เนี่ย โจทก์และจำเลยเนี่ยปลดทนายความได้ทันทีนะถ้าโกงเราเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่าไปสู่เอียกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เราเป็นเจ้าของคดีแล้วเราก็เปลี่ยนทนายความได้ ไอ้นี่คือความหมายเดียวกับผู้แทนนะผู้แทนก็คือคนทำหน้าที่รักษาประโยชน์ประชาชนไม่ใช่คุณจะไปตัดสินว่าจะเอาเงิน2 ล้านล้านอะไรหรือว่าจะเอาผู้แทนมาจากทางไหนไม่ใช่คนไปคิดเอาเองอะครับอย่างนั้นมันไม่ใช่นะไม่ใช่ประชาธิปไตย ไอ้อย่างนี้มันเผด็จการลากไปนู่นลากไปนี่ประชาชนบ้านเราเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้กันนะครับ ดังนั้นผู้แทนเนี่ย ประชาชนจึงมีสิทธิ์ปลดผู้แทนได้ตลอดเวลาการตั้งผู้แทนนะครับประชาชนก็มีสิทธิ์ตั้งการปลดประชาชนจะปลดผู้แทนเมื่อไหร่ก็ได้ ประชาชนไม่จำเป็นจะต้องไปล่ารายชื่อ 20,000 30,000 ชื่ออะไรบ้าๆบอๆที่เขียนการอำนาจเผด็จการกันไว้มันไม่ถูกเรื่องทั้งนั้นแหละครับ เพราะนั้นมันต้องรื้อทิ้งกันหมดไอ้พวกอย่างเงี้ย เพราะประชาชนถ้าเขาไล่รัฐบาลแล้วรัฐบาลต้องไปทันทีไอ้นี่ใครไปชุมนุมขับไล่รัฐบาลเขาหาว่ากบฏนะครับ เขาหาว่าทำลายความมั่นคงแห่งชาติก็เอาตำรวจมาปราบมาฆ่าประชาชนหลายครั้งหลายหนก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งมาแหละครับ เพราะฉะนั้นโดยไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจว่าอำนาจจริงๆอยู่ที่ประชาชนไม่ได้ไปอยู่ที่ผู้แทนเลย อำนาจยังอยู่ที่เพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเนี่ยปวงชนก็เป็นเจ้าของตลอดเวลานะครับ อย่างคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าอะไรจะให้มีสภาปฏิรูปการเมืองเพื่อสร้างระบอบประชาธิปไตย ในแบบที่ประชาชนมีส่วนร่วม ระบอบประชาธิปไตยก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแต่ถ้าประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยเขาเรียกระบอบเผด็จการนะครับ นี่ต้องเข้าใจชัดเจนในความหมายอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาหลอกเราอยู่ตลอดเวลานะครับ เรื่องโกหกหลอกลวงเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกตั้งวุฒิสมาชิกเนี่ยมันจึงผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับ ไอ้นี่พูดถึงในแง่ไอ้ความเป็นผู้แทนมันก็ไม่ใช่เขาจะรวบอำนาจได้ คือสภาล่างสสเนี่ยก็ได้หมดแล้วเนี่ยถ้าเลือกตั้งสภาสูงอีก เขาก็รวบอำนาจได้หมด ก็ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในทุนทั้งนั้นในบ้านเราประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์เลือกตั้งกันที่ไหนมีสิทธิ์แต่ไปลงคะแนนเท่านั้น มันผูกขาดอำนาจกันมาในกลุ่มตระกูลไม่กี่กลุ่มนะครับ มาเป็นไม่รู้กี่พรรคต่างๆก็ผูกขาดการเมืองมาชั่วลูกชั่วหลานกันมาเงี้ยประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์อะไรทางการเมือง ไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกต้องหรอกครับ บ้านเมืองเรามันเป็นเผด็จการมายาวนานเนี่ย เพราะฉะนั้นเรามามองกันประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เขาเสนอมาให้เรามาโต้เถียงกันมันไม่ถูกหรอกครับมันผิดทั้งนั้นแหละ ตอนนี้เรามาพูดถึงการเลือกตั้งบ้างนะครับ ไอ้คำว่า ระบอบอะไรหมายถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของใครอันนี้ก็คือ ความเข้าใจง่ายๆเราก็อธิบายกันอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าระบบอะไร หมายถึง ใครเป็นผู้ถือดุล ระบบรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ถือดุล ระบบประธานาธิบดีประธานาธิบดีเป็นผู้ถือดุลนะครับ ผู้ถือดุลนั้นต้องมีอำนาจมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นในระบบประธานาธิบดีเนี่ย ตัวประธานาธิบดีต้องมาจากเลือกตั้งมาจากทางอื่นไม่ได้เลยเพราะว่าการจะมีอำนาจมากที่สุดก็คือประชาชนต้องเป็น ความเห็น มอบอำนาจให้ก็คือเลือกตั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบรัฐดีเนี่ยประชาชนจะเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ ส่วนในระบบรัฐสภานะครับสภาผู้แทนเป็นราษฎรเป็นผู้ถือดุลก็จะต้องมีอำนาจสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นสภาผู้แทนก็คือสส สต้องมาจากเลือกตั้งนะครับ เพราะว่า ผู้ถือดุลนั้นก็ต้องมีอำนาจมากที่สุดจึงต้องมาจากเลือกตั้ง อันนี้คือหลักวิชาการแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาผู้แทนมาจากการเลือกตั้งเนี่ย ก็คือผู้ถือดุลนั่นเองเพราะได้อำนาจสูงสุดนะครับ ไอ้ส่วนวุฒิสมาชิกก็ดีอบต.ก็ดีอบจ.ก็ดีสกสขผู้แทนกทมอะไรต่างเนี้ย ไม่จำเป็นเลือกตั้งนะครับบ้านเราเข้าใจผิดกันผู้ถือดุลเท่านั้นที่เลือกตั้งอันอื่นไม่จำเป็นต้องเลือกตั้งวุฒิสมาชิกไม่จำเป็นต้องเลือกตั้ง แต่บางประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยสูงสุดแล้วเขาก็ถือเลือกตั้งเป็นหลักก็ไม่เป็นไรแต่ว่านั่นต้องเป็นประชาธิปไตยเสียก่อนนะครับ แต่บ้านเรายังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลยจะเอาวุฒิสมาชิกมาจากเลือกตั้งเนี่ยมันก็ผิดกันไปใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นผู้ถือดุลเนี่ยต้องมีอำนาจมากที่สุดคือระบบเราใช้ระบบรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ถือดุลนะครับรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อสภารับผิดชอบทั้งนโยบายรับผิดชอบ ในการกระทำผิดก็ต้องรับผิดชอบต่อสภาทั้งสิ้น บ้านเราเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เราถือระบบรัฐสภาสภาก็ต้องเป็นผู้ถือดุลเพราะฉะนั้นสสต้องมาจากเลือกตั้ง อันอื่นไม่จำเป็นต้องมาจากเลือกตั้งนะครับไอ้นี่หลักวิชาแท้ๆเป็นอย่างนั้น ตอนนี้บ้านเราเนี่ยมันวิปริตครับ มันไม่ใช่ระบบรัฐสภาระบอบก็เป็นเผด็จการแล้วระบบก็ยังเป็นเผด็จก็ยังไม่ถูกต้องอีก ถ้าเป็นระบบรัฐสภาสภาผู้แทนต้องเป็นผู้ถือดุลนะครับ คือสสนะต้องได้รับการเลือกตั้งมานั้นถูกต้องแล้วนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยเอาวุฒิสมาชิกมาเลือกตั้งด้วยเอาอบตอบจสกสข อบตกทมเนี่ยเอามาเลือกตั้งกันหมดแล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งคือไปนั่นนี่คือไม่รู้เรื่องกันเลยนะ หลอกประชาชนโดยประชาชนก็ไม่เข้าใจนึกว่าเลือกตั้งเป็นแบบไป จริงๆแล้วการเลือกตั้งเนี่ย มันก็มีแค่สองอันเท่านั้นแหละเป็นหลักๆนะครับ ก็คือสภาผู้แทนราษฎรหรือสส กับถ้าเป็นระบบรัฐบาลก็คือประธานาธิบดีต้องมาจากเลือกตั้งแต่ระบบรัฐสภาสภาก็ต้องมาจากเลือกตั้ง เพราะว่าระบบรัฐบาลประธานาธิบดีเป็นผู้ถือดุลนะครับเป็นผู้บริหารประเทศระบบรัฐสภาสภาก็เป็นผู้ถือดุลรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารก็ต้องรับผิดชอบต่อสภาสภาเขาอะไรไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อไหร่ ก็ได้นะครับรัฐบาลก็ต้องไปนะครับถ้าทำผิดต่อสภาสภาก็ปลดรัฐบาลได้ทันทีแหละครับ ไอ้นี่ระบบรัฐสภาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสภาจึงต้องมาจากเลือกตั้งไอ้วุฒิสมาชิกเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสภานะครับ แต่ถ้าเราจะเอาวุฒิสมาชิกมาจากทุกสาขาอาชีพ ก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะถ้ามาจากเลือกตั้งเนี่ยมันมีอาชีพในทุนเท่านั้นเองที่จะได้เป็นวุฒิสมาสภา และประชาชนในประเทศมันมีตั้ง หลายอะไรสิบหลายสิบอาชีพอะครับ แต่ละอาชีพเนี่ยถ้ามีสิทธิ์เข้าไปนั่งในสภาคือมีผู้แทนชาวนาเนี่ยไปนั่งในสภา จัดให้มีการเลือกตั้งทางอ้อมนะครับ ก็คือให้มีสภา เกษตรกรซึ่งสภาเกษตรกรก็มีแล้วนะและสภาเกษตรกรนี่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะมีงบประมาณตั้งเป็นพันล้านแล้วมั้ง แล้วก็ พอเลือกตั้งกันมาไอ้สภาเกษตรกรมันก็จะมีไอ้สภาเกษตรกรระดับตำบลระดับ อำเภอระดับจังหวัดและก็ระดับชาตินะครับ มันจะเป็นชั้นๆขึ้นมากว่า จะมาคนที่จะมาสู่ระดับชาติได้เนี่ยมันต้องเลือกตั้งเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับก็เรียกว่าเลือกตั้งทางอ้อมเมื่อมาเป็นประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติแล้วหมายถึงสภาใหญ่สูงสุดเนี่ยนะครับ ถ้าวุฒิสมาชิกเขาบอกว่า ให้มีสัดส่วนชาวนาซึ่งมีจำนวนมาก ที่นั่งในวุฒิสมาชิก ควรจะมีชาวนา อะไรตามสัดส่วนของประชากรนะครับ ก็มีจำนวนมาก ไอ้สภาเกษตรกรก็ส่งรายชื่อไปสิครับว่าเป็นวุฒิสมาชิก อย่าเอาคนอื่นมาจัดสรร มาแต่งตั้งไม่ได้ พวกสภานี่ก็แต่งตั้งกันขึ้นไปเองเสนอชื่อกันขึ้นไป อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมหรือเรามีสภากรรมกรกรรมกรก็มีอาชีพต่างๆที่รับจ้างทั้งหลายมารวมกันนะ ระดับอำเภอระดับ ตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดแล้วก็มาระดับชาติ ใครที่มาอยู่ในระดับชาติเป็นคณะกรรมการเนี่ยก็เขาก็จะคัดเลือกกันไปว่าควรจะมีผู้แทนในสภาในวุฒิสมาชิกกี่คนซึ่งเป็นสัดส่วนของกรรมกรนะครับก็สภานี้ก็คัดกันไปเช่นมีสัก10 คน20 คนก็แล้วแต่ที่จะกำหนดกันขึ้นมา สภาเป็นคนกำหนดเลือกตั้งกันเองคัดกันเองแล้วก็เสนอรายชื่อขึ้นไป รัฐบาลก็รับเอาไปเป็นผู้แทนของผู้แทนอาชีพนั้นๆใน สภาก็คือมีทุกอาชีพนะที่ผมว่าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนสาขาอาชีพต่างๆก็มีอำนาจอธิปไตยไปสามารถใช้อำนาจอธิปไตยได้อย่างทั่วถึงกว้างขวางแล้วก็จะเกิดความเป็นธรรมในสังคม แต่ถ้าอาชีพนายทุนเลือกตั้งไปอาชีพเดียวเนี่ยแล้วก็อาชีพนายทุนอาชีพเดียวนะ มันก็เกิดความไม่เป็นธรรมนะครับ ทุจริตคอร์รัปชันกันลากเอาเสียงมากๆลากไปทางไหนก็ได้มันไม่ใช่แบบไตครับ เพราะฉะนั้นวุฒิสมาชิกมาจากการเลือกตั้งจึงผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับในบ้านเราไม่สมควรจะใช้นะครับ ควรจะต่อต้านกันนะควรจะต้องออกมาต่อต้านกัน ให้รัฐบาลก็ นั่งมองรัฐบาลก็ตาปิดๆกันเป็นแถวแล้วก็ไม่เคยมีใครไม่มีใครเคลื่อนไหวอะไรเลย มันไม่ถูกต้อง นายทุนก็จะรวบอำนาจไปหมดแล้วก็ยังเฉยกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวุฒิสมาชิกที่รัฐบาลก็จะแก้รัฐธรรมนูญให้มาจากเลือกตั้งเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เพราะว่า80 กว่าปีมาแล้วเนี่ย คนที่เป็นผู้แทนเนี่ยมีอาชีพเดียวนะก็มีสองอาชีพคืออาชีพนายทุนนะครับ เมื่ออาชีพนายทุน บางครั้ง ก็ถูกยึดอำนาจไปก็คืออาชีพทหารก็เข้ามากุมอำนาจรัฐ เช่นสมัยสฤษดิ์สมัย รสช.สมัยคมช.อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไอ้นั่นก็คือรัฐประหารขึ้นมาอาชีพทหารก็ขึ้นมาปกครองประเทศ ก็มีของอาชีพเท่านั้นเองผลัดเปลี่ยนวนเวียนกันมาปกครองประเทศการแต่งตั้งวุฒิสมาชิกสมัยก่อนก็ทหารก็แต่งตั้งทหารกันไปทางนั้นไม่เคยแต่งตั้งมาตามสาขาอาชีพ ไอ้พวกเราก็มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์เป็นผู้แทนเขาหรอกครับ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยมันต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับไอ้ค่าสมัครไม่ต้องมีประชาชนทั่วไปมีค่าสมัครเป็น 50,000 อย่างเงี้ยเอาที่ไหนไปสมัครล่ะ อย่างนี้มันก็ตัดสิทธิ์กันไปแล้วต้องจบปริญญาตรีต้องสังกัดพรรคต้องส่งผู้แทนจำนวนเท่านู้นเท่านี้ ไอ้อย่างเงี้ยต้องเลิกกันไม่ให้หมดซะก่อนนะถึงจะไปพูดถึงเลือกตั้งกันดีหรือไม่ดีอ่ะมันต้องแก้ไอ้สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคที่มันทำลายสิทธิและเสรีภาพของประชาชนให้หมดเสียก่อน ถึงจะไปกำหนดไปอย่างงู้นอย่างนี้ได้ บ้านเราเป็นเผด็จการมา81 ปีแล้วเนี่ยสมควรที่จะทลายมันทิ้งสักที ไอ้ที่จะไปเลือกตั้งอะไรมันไม่ถูกต้องมันควรจะโค่นรัฐบาลทิ้งแล้วก็ตั้งรัฐบาลประชาชนขึ้นมา ผมฟังพลเอกชวลิตพูดเมื่อกี้มีการออกทีวีมานะครับที่ว่าไปประชุมไอ้สภาปฏิรูปการเมืองแล้วก็เสนอกันเยอะแยะมากมาย คนละทิศคนละทาง พลเอกชวลิตบอกว่าถ้าจะทำให้บ้านเมืองมีทางออกก็ทางเดียวเท่านั้นเองคือตั้งไอ้รัฐบาลที่เขาเรียกว่า provisional government ขึ้นมาเนี่ยพลเอกอาทิตย์เขาพูดถึงรัฐบาลประชาชนนะต้องตั้งรัฐบาลประชาชนขึ้นมาแล้วก็โค่นรัฐบาลที่ปัจจุบันเนี่ยทิ้งเสียความหมายไอ้ provisional government ของพลเอกชวลิตที่พูดเนี่ยหมายถึงอันนี้นะครับผมเพิ่งได้ยินเหมือนกันนะว่าท่านพูดอย่างนั้นเพราะมันมีเมื่อกี้ มีการเอาเทปออกมาเปิดดูโอ้พลเอก ชวลิตเนี่ยพูดได้ดีมากครับในที่ประชุมไอ้นั่น ที่ประชุมในสภา ปฏิรูปการเมืองอะไรของเขานั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลเอกชวลิตเนี่ยเสนอให้มีรัฐบาลประชาชนเนี่ยรู้ตัวกันหรือเปล่าอะ คนฟังก็ฟังกันไม่ออกเพราะ พลเอกชวลิตก็พูดภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า provisional government ก็หมายถึงรัฐบาลเฉพาะกาลน่ะคือไม่เอารัฐบาลในทุนปัจจุบันโอ้โหแต่คนฟังกันไม่ออกครับ นี่คือน่าเสียดายนะ แต่ว่าถ้าใครเข้าใจก็จะรู้ทันทีว่าโอ้พลเอกชวลิตนี่ท่านไม่เอารัฐบาลในทุนพวกนี้ อันนี้ก็ พูดให้เข้าใจนะว่าความหมายมันหมายถึงอะไรที่เขาคุยกันนะในสภาปฏิรูปการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการจะ ทางออกประเทศเนี่ยพลเอกชวลิตพูดถูกคนเดียวแหละครับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยสักคน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่มันมาเลือกตั้งวุฒิสมาชิก มันต้องเอาไอ้นักการเมืองไอ้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ <laughs> ออกจากเป็นการเป็นผู้แทนให้หมดเลยเพราะมันเอาเปรียบมานานแล้วนะครับ มันไอ้การจะอะไรการสืบอำนาจก็เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องตระกูลละตระกูลเดียวเรากุมอำนาจหมดนะครับ มันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่อำนาจของประชาชน ถ้าระบอบประชาธิปไตยก็คืออำนาจอธิปไตยของปวงชนนะครับเป็นของประชาชนทุกคนนะครับ แต่ถ้าบอกว่าระบอบทักษิณเนี่ยก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของทัก